วินโยนามาศาสนาสาอายุ วินเยทิเตศาสนังทิตังโหติ อนาคเตกาเล รจีระเคียสติ พระวินัยเป็นอายุของพระศาสนา เมื่อพระวินัยยังดำรงอยู่ ศาสนาก็ชื่อว่าดำรงอยู่ ในอนาคตกาล ภิกษุผู้มีความละอาย จะรักษาไว้ ซึ่งพระศาสนา
ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวนำให้ญาติโยมเข้าถึงสรณคมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังปริปุณณัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ รัมมา โลกา ธิปติสัมปติ อาทัญชลี อนาทิวรังอายาจถา สันติ สันตา ปะระทังคชาติกา เอเส ธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง
ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอโอกาสพระเถระในการกล่าวธรรมกล่าววินัยนะครับ เชิญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็ตรงกับวัน ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนอ้ายนะ ก็ ผ่านฤดูหนาวไปเดือนหนึ่งโยม สำหรับเดือนในพระศาสนา ก็เริ่มต้นตั้งแต่ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบสอง มาจนถึงขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนอ้าย ก็ผ่านไปหนึ่งเดือน สำหรับ ฤดูหนาวในพระศาสนานี้ แต่ญาติโยมก็ หนาวบ้าง ไม่หนาวบ้าง บางที่บางแห่งก็น้ำท่วม บางที่บางแห่งก็หนาวจัดหิมะตก อันนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลง ทางธรรมชาติ ก็เป็นไปตามสภาพ ของ ภูมิอากาศต่างๆ ก็เหตุปัจจัยหลายอย่างนะที่ทำให้เกิด น้ำท่วมแผ่นดินไหวอะไรต่างๆ แต่เราจะอยู่อย่างไรบนโลกใบนี้ ด้วยการดำเนินชีวิตที่เป็นไปกับกุศล ฉะนั้นในช่วงจังหวะเวลาของชีวิต บางครั้งบางทีเราก็อาศัย ช่วงที่มีความเกี่ยวข้องกับวันเวลาโยมเพื่อเจริญกุศลให้เกิดขึ้นเป็นไป แต่จริงๆกุศลก็ควรที่จะทำทุกวันนั่นแหละ แต่เมื่อมีวันที่สำคัญที่เราสมมุติกันว่าเป็นวันสำคัญสำหรับเรา คนอื่นอาจจะไม่เห็นความสำคัญ แต่เราเห็นความสำคัญ เราก็เลยทำกุศล อย่างเช่นพอถึงวันคล้ายวันเกิด คนอื่นอาจจะไม่ได้เห็นว่าสำคัญอะไรสำหรับเขาใช่ไหมอ้าวแต่เราเห็นว่าสำคัญนะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์โอ้โหด้วยอำนาจของกุศลที่เคยทำไว้ในกาลก่อน เพื่อตอบแทนกุศลที่เคยทำไว้ในกาลก่อนนั่นแหละก็เลยทำกุศลเพิ่ม นะปรารภ วันคล้ายวันเกิด บางคนก็ปรารภวันคล้ายวันเกิดของบุคคลอื่น อย่าง วันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมา ก็ปรารภวันพระราชสมภพของในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็มีหลายคนหลายท่านก็ทำบุญอาศัย วันสำคัญที่ตน เห็นว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ เป็นวันสำคัญสำหรับตน บางคนก็อาศัยวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หลายที่หลายแห่งเตรียมจัดงานโยม จัดงานอะไรโยมสวดมนต์ข้ามปี ที่วัดก็เตรียมจัดงานเหมือนกันนะ แต่มันไม่ใช่เป็นการจัดงานที่เต็มไปด้วยมหรสพความเพลิดเพลิน แต่จะมีการจัดการสวดมนต์ข้ามปีอาศัยการบูชาสักการะ พระเจดีย์นะมีการ ห่มผ้าพระเจดีย์บูชาพระเจดีย์ด้วยดอกไม้ของหอมเป็นต้น แล้วก็มีการ สวดมนต์นะเจริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ มีการแสดงธรรม อาศัยวันสิ้นปีนั่นแหละ เลยจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ทำดีข้ามชาติ ใช้ระยะเวลาในการจัดงานสองปีสองเดือนกับสองวัน นะ สองปีก็คือ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก คาบเกี่ยวกับปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองปีโยม สองเดือน ก็คาบเกี่ยวเดือนธันวาคมกับเดือนมกรา สองวันก็คือวันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง เดี๋ยวโยมจะเข้าใจว่าทำไมมันจัดนานแท้ สองปีสองเดือนสองวันนะปีหกหกกับปีหกเจ็ด เดือนธันวากับเดือนมกรา วันที่สามสิบเอ็ดกับวันที่หนึ่ง ในขณะที่มีกิจกรรม ในลักษณะแบบนี้ที่จะเตรียมจัดขึ้น แต่มีโยมบางคนบางท่านโยม เออแปลกนะโยมอ้วนนะ บางคนบอกว่าการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเป็นประเพณีผิด ไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนา โยมจะกล้ามาสวดกันไหมเนี่ย สวดมนต์ข้ามปีเป็นประเพณีผิด ไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนา โยมบางคนบางท่านเนี่ยก็ พูดทำเป็นสื่อ คลิปออกมา เพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นว่าการสวดมนต์ข้ามปีเนี่ยเป็นประเพณีผิด ไม่เป็นมงคลชีวิตไม่เป็นพระพุทธศาสนา ทีนี้ลองมาดูว่า มันจะเป็นมงคลชีวิตหรือไม่เป็นมงคลชีวิตอยู่ที่ว่าในการสวดมนต์นั้นเราใช้วาจาแบบไหน วาจาของเราที่กล่าวหรือเปล่งออกไปในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ประกอบด้วยวจีทุจริตหรือไม่ ในคราวที่เราสวดสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยเวลาที่โยมมาสวดใช่ไหม ก็ต้องมีละอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ลองจับเลยว่าคำนี้ เป็นคำมุสาวาทไหม เป็นปิสุณวาจาหรือไม่เป็นพรุสวาจาหรือไม่เป็นสัมผัปปลาปะหรือไม่ ถ้าเป็น ไม่ใช่วาจาสุภาษิต เป็นวาจาทุพภาษิต เมื่อเป็นวาจาทุพภาษิตก็ไม่เป็นมงคลของชีวิต แต่ถ้าหากว่าการกล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ หรือกล่าวคำว่า โยโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเป็นต้น คำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำที่กล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยเป็นการแสดงออกถึงการเข้าถึง พระรัตนตรัยของผู้เปล่งวาจานั้นอย่างเช่นเรากล่าวคำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ เราก็ขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งเป็นที่เคารพสักการะ เป็นที่กำจัดภัยของเรา แม้กล่าว ถึงคุณของพระธรรมพระสงฆ์ก็โดยทำนองเดียวกัน ฉะนั้นเมื่อไม่ใช่คำมุสาวาทไม่ใช่คำปิสุณวาจา ไม่ใช่คำพรุสาวาจาไม่ใช่คำสัมผัปปลาปะ ก็ไม่เข้า องค์ของวาจาทุพภาษิต เมื่อไม่ใช่วาจาทุพภาษิตก็สามารถรู้ได้โดยในว่าเป็นคำสุภาษิต ซึ่งลักษณะแห่งสุภาษิตโยมพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ในสุภาษิตสูตรจตุตปนาถแห่งปัญจกนิบาตอังคุตตนิกายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย วาจาอันประกอบด้วยองค์ห้าย่อมเป็นสุภาษิต หาเป็นทุพภาษิตไม่ ไม่มีโทษและวิญญูชนทั้งหลายติเตียนไม่ได้ องค์ห้าเป็นไฉน คือกล่าวตามกาลหนึ่ง กล่าวแต่วาจาสัตย์หนึ่ง กล่าววาจาอ่อนหวานหนึ่ง กล่าววาจาประกอบด้วยประโยชน์หนึ่ง กล่าวด้วยเมตตาจิตหนึ่ง ถ้าในคราวที่เราสวดมนต์ข้ามปีโยม เรามีการกล่าววาจาที่ประกอบด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้ ก็ชื่อว่าเป็นวาจาสุภาษิต กล่าวตามกาลรู้ว่า ในช่วงไหนเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร กล่าวแต่วาจาสัตย์กล่าววาจาอ่อนหวานกล่าววาจาประกอบด้วยประโยชน์กล่าวด้วยเมตตาจิต ในคราวที่เรากล่าวคำแบบนี้กับใครก็ตามผู้ที่เราสนทนาด้วยหรือใน สังคมหรือถิ่นนั้นๆที่มีการกล่าววาจาที่ประกอบด้วยด้วยองค์ห้าประการเหล่านี้ก็ชื่อว่าเป็นวาจาสุภาษิต วาจาสุภาษิตพระองค์ตรัสว่าเป็นมงคล เป็นมงคลอันสูงสุดนะ ฉะนั้นสวดมนต์ข้ามปีเป็นประเพณีผิด ไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นความเข้าใจผิดของผู้ที่ทำคลิปออกมาโยมเพราะไปจับเอาบางส่วน บางส่วนที่ตนคิดว่าอย่างนี้ไม่ถูก แต่เป็นการพูดเป็นประเด็น ทำให้หลายคนหลายท่านเกิดความคลางแคลงใจ เนี่ยอาตมา ได้รับข้อมูลโยมมีคนส่งคลิปมาให้ดูนะ ฉะนั้นก็เลยเห็นว่า โยมท่านนี้น่ะน่าจะมีปัญหา คำว่าน่าจะมีปัญหาคือวิธีคิดวิธีโยนิโสมนสิการ การที่จะเป็นบาปหรือเป็นบุญเป็นมงคลชีวิตหรือไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ได้อยู่ที่คำของใคร อย่างเช่นโยมผู้ชายท่านนี้นะ บอกว่าสวดมนต์ข้ามปีเป็นประเพณีผิดไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนา คำนี้แหละพระองค์ไม่ได้สอนคำนี้ไม่ใช่คำ ของพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธศาสนา คำว่าสวดมนต์ข้ามปีเป็นประเพณีผิดไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนาคำนี้แหละโยมไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นคำที่ บุคคลท่านี้ประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อให้ มีโอกาสได้พูดคุยแสดงออก ฉะนั้นการที่จิตใจของใครจะเป็นบุญหรือเป็นบาปไม่ใช่อยู่ที่คำของบุคคลนั้นๆอย่างเช่นว่าโยมท่านนี้บอกว่าสวดมนต์ข้ามปีเนี่ย ไม่ใช่บุญเป็นบาป เราก็มาตรวจจิตใจของเราไม่ใช่อยู่ที่คำของเขานะบาปหรือบุญไม่ใช่อยู่ที่คำของใคร อยู่ที่ว่าบุคคลคนนั้นกำลังทำอะไรอยู่ เวลาโยมมานะ เราจะสวดมนต์ข้ามปีทำไงก่อนเอ้ากราบพระพร้อมกันเป็นไงล่ะ กราบพระพร้อมกันเรานึกถึงคุณของพระองค์ใครจะระลึกได้มากได้น้อยอยู่ที่ พื้นฐานของการศึกษา นะถ้าหากว่าเราได้ศึกษาพุทธประวัติของพระองค์ ตั้งแต่เป็น พระนะโพธิสัตว์มาจนกระทั่งบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็ตอนที่พระองค์เป็นพระ สัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็จับตั้งแต่อรหังสัมมาสัมพุทโธก็ได้ หรือใครจะระลึกย้อนไป เพื่อที่จะให้รู้ว่ากว่าจะได้มาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นพระองค์บำเพ็ญบารมีมายาวนานแค่ไหน และทุกครั้งที่เรากราบ ก็ระลึกได้ตามสมควรแก่โอกาสแก่ ความทรงจำของเราสติปัญญาของเราในการระลึกนึกถึงแต่ ได้บุญและโยมการบูชาบุคคลที่ควรบูชาการอ่อนน้อม ต่อบุคคลที่ควรอ่อนน้อม การกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยเนี่ยเป็นกุศลละ ฉะนั้นกุศล เกิดขึ้น โดยเหตุปัจจัยมีเหตุปัจจัยทำให้เกิดขึ้น เรียกว่าถ้าเรามีโยนิโสมนสิการเราปรารภจัดการ สวดมนต์ข้ามปีจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีเพื่อที่จะให้เราได้มีโอกาสมากล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย สวดอะไรบ้างล่ะ อย่างที่นี่ก็ สวดมนต์ทำวัดเย็น สวดแปลด้วยนะเออโยมท่านนี้ก็คงจะกังวลใจแทนนะว่าเราไม่รู้เรื่อง <laughs> เราไม่รู้เรื่องนะแต่ปรากฏว่าเราใช้ฉบับสวดมนต์แปลไงเออ สวดมนต์ด้วยแปลไปด้วยโอ้โหเข้าใจเลยนะอันนี้ก็เป็นอุปการะสำหรับผู้ที่เรียบเรียงหนังสือสวดมนต์แปลให้เราได้เข้าใจ พอสวดมนต์แปลจบ อ้าวเราก็พักเบรก แสดงธรรม แสดงธรรมอีกพระเถระครูบาอาจารย์ก็จะนำธรรมะในพระไตรปิฎกพร้อมทั้งอรรถกถามากล่าวให้ฟัง พอจบแสดงธรรมเป็นช่วงเวลาอ้าวก็เปลี่ยนอิริยาบถกันนิดนึงแล้วก็มาสวดพระปริตรโยมมงคลสูตรรัตนสูตรกรณียเมตสูตรเป็นต้น ก็เป็นพระดำรัสของพระเจ้า ปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นเป็นวาจาสุภาษิต มงคลสูตรนะเป็นวาจาสุภาษิตรัตนสูตรเป็นวาจาสุภาษิตกรณียเมตสูตรเป็นวาจาสุภาษิตเนี่ยเขาใช้ บทสวดเหล่านี้เป็นการสวด มนต์ข้ามปีเป็นการเจริญกุศลในการเข้าถึงพระรัตนตรัยโดยการสวดสาธยาย คำว่าเข้าถึงในที่นี้ก็คือเรานำใจของเรา เข้าไป นะ ศึกษาเรียนรู้ทำความเคารพในคุณของพระรัตนตรัยคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยอาศัยการสวดมนต์ ฉะนั้นเวลาที่ เราได้ยินได้ฟังนะโดยเฉพาะเกี่ยวกับ บุคคลที่มีการนำเสนอ นะ ก็มักจะกล่าวว่าตนเองนะ พูดอะไรออกไปก็ตามนะก็เป็นข้อมูลที่ถูกต้องเป็นคำสอน ของพระพุทธเจ้า นะคนอื่นทำอะไรก็ตามที่ต่างไปจากตนเอง ก็ผิดหมด อันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดโยม ทำไมจึงบอกว่าเป็นความเข้าใจที่ผิดเพราะว่ากุศล กับอกุศลไม่ได้อยู่ที่คนอื่น ไม่ใช่อยู่ที่ใครบอกว่าผิดเป็นบาปแล้วมันจะเป็นบาปนะ มันอยู่ที่ใจของบุคคลนั้น ว่ามีโยนิโสมนสิการหรือไม่ ถ้ามีโยนิโสมนสิการ เมื่อโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นเป็นไปก็เป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่กุศล หากมีอโยนิโสมนสิการเกิดขึ้นเป็นไปเนี่ย จิตก็เป็นอกุศล ถ้าในกรณีสวดมนต์ข้ามปีเป็นบาปเนี่ยแสดงว่า มีอโยนิโสมนสิการนะผู้นั้นก็มีอโยนิโสมนสิการก็เลยเป็นบาปสวดไปสวดมาก็เป็นวาจาทุพภาสิตไป แต่ก็ไม่ปรากฏว่า เวลาที่เรากล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยเนี่ย จะเป็นบาปอกุศลกรรมอะไร แต่ในคราวที่จิตใจมันฟุ้งไป ไม่ได้อยู่กับบทสวดมนต์นะก็เป็นเรื่องปกติเพราะเรายังไม่ใช่เป็นพระอรหันต์เราไม่ได้เจริญฌานเพื่อที่จะข่มอุทธัจจะ มันก็มีฟุ้งไปแต่การฟุ้งไปในคราวนั้นก็เป็นไปในระหว่างของการเจริญกุศล เมื่อรู้ตัวว่าฟุ้งไปแล้วก็กลับมาอยู่ที่บทสวดอีก ดังนั้นการสวดมนต์ข้ามปี เป็นประเพณีที่บัณฑิตได้ คิดกันขึ้นมา จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้คนที่เห็นว่า ในช่วงระยะเวลาก่อนสิ้นปีนั้นควรจะเจริญกุศลอย่างไรเพราะ แม้ว่าพระภิกษุหรือญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาจะไม่จัดงานสวดมนต์ข้ามปีเขาก็มีการเฉลิมฉลองกันอยู่แล้ว นะเฉลิมฉลองไปงาน ที่จัดขึ้น สวนเสเฮฮาสังสรรค์อะไรต่างๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่จัดขึ้นโดยปกติของชาวโลกไม่ใช่แต่ในประเทศไทยเท่านั้นทั่วโลกละโยม เขาก็มีการจัดงานรื่นเริงสังสรรค์กันอยู่แล้ว แต่ก็มีพระภิกษุหรือญาติโยมวาสกอุบาสิกาบางคนบางท่านเห็นว่าเออวันนี้ควรจะเข้าวัดควรจะฟังธรรมควรจะได้กล่าว คำวาจาที่เป็นคำของพระผู้มีพระภาคโดยผ่านการสวดมนต์ผ่านกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี นั้นก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดความเข้าใจว่า ในคราวที่เราเจริญกุศลในแต่ละครั้งแต่ละครั้ง การเจริญกุศลมีหลายวิธี หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย การกล่าวสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัยโบราณกะบัณฑิตทั้งหลายในการก่อน ก็อาศัยการทำวัดเช้าการทำวัดเย็นนี่แหละมาเป็นเครื่องระลึกนึกถึงเครื่องสรรเสริญคุณของพระรัตนตรัย งั้นถ้าหากว่าการสวดมนต์ข้ามปีประกอบด้วย วาจาที่ประกอบด้วยองค์ห้าคือกล่าวตามการกล่าวแต่วาจาสัตย์กล่าวแต่วาจาอ่อนหวานกล่าววาจาประกอบด้วยประโยชน์และกล่าวด้วยเมตตาจิต ก็เป็นคำสุภาษิตเป็นมงคลของชีวิตโดยส่วนเดียว นี้ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของ การสวดมนต์ข้ามปีเป็นประเพณีผิด ไม่เป็นมงคลชีวิตไม่ใช่พระพุทธศาสนาก็ขอให้เข้าใจว่าเป็นคำของ โยมผู้ชายคนหนึ่งเท่านั้นไม่ควรถือเอาเป็นสาระ เพราะว่าสาระของชีวิตเราควรที่จะกำหนดทิศทางของเราเองด้วยการเจริญกุศลให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ฉะนั้นในวันนี้ก็ขออนุโมทนาในกุศลเจตนาของญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้ขนขวายเจริญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นในจิตในใจ ด้วยการถวายทานก็ดีรักษาศีลก็ดีและเจริญภาวนาตามการอันควรก็ดี ก็ขอให้บุญกุศลส่วนนี้จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยญาติโยมทั้งหลาย มีความสุขความเจริญภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะถึงความพ้นทุกข์บรรลุมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ต่อไปตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลาย อิทังเม ญาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมัง ปุญญปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงมีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุสาธุต่อไปตั้งใจรับพร นิมนต์พระภิกษุสามเณรกล่าวธรรมขอโอกาสพระเถระเป็นต้นเสียงอีกครั้งนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีคายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ